สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ X Act Journey Channel นะครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกันครับ วันนี้ อยากจะพาทุกท่านนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่หัดวิ่งเทรลนะว่าเรา เวลาเราลงงานวิ่งสักหนึ่งงานเนี่ยเรา จำเป็นต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ววันอาทิตย์นี้แล้วแหละ 27 กันยายนครับ ก็ มีงานหนึ่งนะครับผมก็คือ Columbia Trail Master 2020 นะครับ ซึ่งผมก็ได้จอยไว้เหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้รู้เรื่องระยะทางหรือดีเทลอะไรเลย คือลงทะเบียนไปแล้วก็ ล้มหายตายจากลืมไปเลยว่ามันมีงานนี้อยู่ด้วยนะครับผมก็ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วัน พุธ ก็จะวิ่งวันอาทิตย์ก็ โอเค ยังพอมีเวลาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับรายละเอียดบ้างนะครับผมสำหรับงานนี้เรามาดูกันเลยแล้วกันว่ามือใหม่หัดวิ่งเทรลควรจะรู้อะไรบ้างสำหรับข้อมูล ในรายการวิ่งนี้นะจ๊ะ อ่ะ ขั้นแรกคือผมเข้าเว็บ Columbia Trail มาเนี่ยก็ จริงๆแล้วมันก็คือเป็นเว็บที่ บอกถึงรายละเอียดแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วผมจะดู Facebook มากกว่านะ มันจะบอก หลายๆอย่าง เดี๋ยวผมเข้า Facebook ก่อนละกันนะครับ โอเค นี่ ผมว่า บางทีผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามัน แอดมินโพสอะไรบ้าง ผมตามที่รูปภาพเอานะครับผมนะ เนี่ยผมก็จะตามที่รูปภาพเอา มีอะไรบ้างวะ เนี่ยเราก็ เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะ <laughs> อ่ะสิ่งแรกที่ผมจะรู้ที่ผมอยากรู้คือเดี๋ยวผมเปิดไปเว็บกันแล้วกันเพราะว่าดูแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลย มี cutoff ใช่ไหม งานนี้ cutoff เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน <laughs> ดูในเว็บนะครับนะ คือจริงๆแล้วผมลง 25 กิโลไว้นะ ก็ ดูที่ Race Info มีอะไรไหม <laughs> นี่ดูไปด้วยกันเลยนะ Course Detail อ่ะ ดูแม่งด้วย Activity ไม่น่าจะมีอะไรนะ ดูก็ได้ Activity 3 อันข้างล่างคงไม่มีอะไรมั้ง โอเค ก็ ดูที่ information แล้วตรงนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย Race Info ก็จะบอกถึง New Normal 50 กิโลได้ ITRA 2 แต้ม จริงๆแล้วผมจะเข้ามาดูกราฟนะครับ โอเค 7 โมงเช้า 25 กิโลสตาร์ทนะครับ มีรถตู้ไปด้วยแต่เราจะขับรถไปเองนะ เสื้อสวยนะ เสื้อได้มาแล้วสวยดีสวยดีนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย นี่เราจะให้ดูอะไรเนี่ยฮะ นี่คืออันนี้ผมอยากจะให้ดูอันนี้ และผมจะต้องการดูอันนี้ด้วย คือ ผมลงระยะ 25 กิโลไว้ใช่ไหม สตาร์ทตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า สตาร์ทยังไงวะ สัก 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า สตาร์ทใช้เวลาสตาร์ทชั่วโมงหนึ่งเลยหรือ มันน่าจะมี 11 กิโลใช่ไหม 11 กิโล 25 กิโล แล้ว 50 กิโล กราฟความชันนะครับ นี่เป็นกราฟความชัน และนี่น่าจะเป็นจุดให้น้ำ ไม่มี cutoff จริงเหรอวะเนี่ย เท่าที่ดู ผมจะดูกราฟ 25 กิโลครับ นี่ กราฟ 25 กิโล เดี๋ยวทางผู้จัดก็คงจะมีไฟล์ GPX มาให้ แต่ผมส่วนใหญ่ผมไม่ดูผมจะดูริบบิ้นเอา ถ้างานไหนแม่นๆ ก็ไม่หลง แต่ถ้างานไหนริบบิ้นห่างก็หลงไปตามระเบียบสบายใจกันได้นะครับ อ่ะ กราฟตรงนี้ เดี๋ยวผมลองขยายได้ไหมวะ โอเค กราฟตรงนี้ผมจะศึกษาว่า ไอ้นี้เป็น ความสูงนะครับ ความสูง โอเค ระยะทาง 25 กิโลเมตรเนี่ย ช่วง 3 กิโลเมตรแรกเนี่ย ติ่งติ่งพอวิ่งได้สบายๆนะครับ นี่คือ ถึงวิเคราะห์แล้วละกันนะครับผมสำหรับระยะทางอ่ะ ว่าคุณจะวางแผนวิ่งยังไงใน 25 กิโลเมตรนี้นะครับผม นี่คือจุดให้น้ำ นี่น่าจะมีอาหารนะตรงนี้ โอ้บนยอดเขาเลยนะ 10 กิโลนะครับผม 20 กิโลก็มีอาหารด้วยเหมือนกัน ไอ้นี้น่าจะเป็นน้ำ 15 กิโลน้ำ ผมว่า 25 กิโล วางน้ำถี่อยู่ก็ดีครับ จะได้ไม่ต้อง แบกน้ำหนักมากไปนะครับ ช่วง 3 กิโลแรกจะไต่ขึ้นเขานิดเดียวเป็นทางแบบ สบายๆ ไม่น่าจะยากมาก แล้วก็ หลังจากกิโลที่ 3 จนถึงกิโลที่ 5 ประมาณกิโลที่ 5 นะ เราจะไต่ขึ้นเขาประมาณ 200 เมตร ชันอยู่พอสมควร แต่ก็ พอไหวนะ ถ้าดูตามความเป็นจริงน่าจะพอไหว เพราะว่าแค่ไต่ขึ้นเขาแค่ 200 เมตร แล้วก็ downhill เพราะว่าเขาฉลากจริงๆมันเขาฉลากที่เราไปซ้อมกันประจำเนี่ยก็คือ300เมตรนะครับ นะยอดแหลมเปี้ยวเลยนะ อันนี้ก็ อาจจะชันกว่าเขาฉลากนิดหน่อยมั้งแต่ว่าเป็นแค่ประมาณ200เมตรกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วเราก็ downhill ลงมาอีก200เมตร ไอ้ตรงเนี้ย จากประมาณ100เมตร ยาวไปจนถึง500เมตรโอเคไอ้ตรงเนี้ย ไต่อย่างเดียวเลย ไต่ความชันอย่างเดียวเลย400เมตร400เมตร ก็ไม่น่าจะ ไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะโอเคแต่เราจะชะล่าใจไม่ได้เนาะ นะ แล้วก็ เรื่องน้ำเดี๋ยวผมขอดูเรื่องน้ำหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวดูนะมันอัดอยู่หรือเปล่าวะอัดอยู่ใช่ไหมโอเค เรื่องน้ำพอเราไต่ไปถึงยอดปุ๊บ เราจะมีน้ำให้เติมให้ผมว่าโอเค ผมไม่ต้องแบกน้ำขึ้นไปเยอะ ไม่ต้องแบกน้ำไปเต็มเป้นะครับ แล้วเราก็ downhill ลงมา ถึงจุดประมาณกิโลเมตรอ๋อพอ downhill ปุ๊บก็ให้เติมน้ำอีกครั้งนึงจริงๆไม่ต้องอ๋อเติมน้ำก่อนเพื่อจะ uphill ขึ้นไปจุดสูงสุดอีก400เมตรจนถึงเนินเขา จนถึงจุดสูงสุด ไปพักกินอาหารที่นี่ นะครับแล้วก็ downhill ลงมา10ถึง13กิโล3กิโล downhill ลงมา3กิโลแล้วขึ้นมานิดหน่อยไม่เยอะมาก แล้วก็ downhill ลงมาอีกถึงกิโลเมตรที่15จากนั้น กิโลเมตรที่15มีน้ำเติมแล้วก็ วิ่งไป5กิโลโอ้ยจริงๆแล้วผมจะบอกว่างานเนี้ย ไม่ต้อง ถ้าวัดจาก station ต่อ station ของน้ำเนี่ย ไม่ต้องพกน้ำเลยก็ได้นะจริงๆนะแบบ แต่บอกก็พกขวดหน่อยก็ดีนะครับมีหน้าไอ้ที่เป็น mandatory เนี่ยมัน เขาไม่จำเป็นต้องแบบมีเป้น้ำก็ได้นะเพราะว่าโอ้น้ำจุดให้น้ำเยอะมากเลย15กิโล20กิโล25กิโลงานนี้ต้องพึ่งเจลป่าวะอย่างเงี้ย ผมว่างานนี้พึ่งเจลสัก2อันก็พอมั้ง น่าจะกิโลที่7สักอันหนึ่งบูทขึ้นไปแล้วก็เจลให้พลังงานแล้วก็ น่าจะไปปลายประมาณที่17อีกอันหนึ่งก็บูทอีกทีหนึ่งไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเคเมื่อเราศึกษากราฟตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยแล้วกันว่าเราควรจะรู้อะไรอีกเนาะ มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้11กิโล11กิโลก็เหมือนกัน11กิโลจริงๆวิ่งรูทเดียวกับ25เลยนะครับ นะ มีอะไรบ้างวะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละ อันนี้มีอะไรบ้าง Activity ก็น่าจะบอกถึงงานแฟร์ โอเค จริงๆสิ่งที่ผมรู้ ผมรู้ละนะ ว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย งานนี้จะบอกว่าเหรียญสวยนะ แบบเหรียญสวยอะชอบอันเนี้ย เนี่ย เหรียญเนี้ยสวยจังเลย แต่นี่มันปี19อ่ะ ปีนี้เหรียญไม่รู้จะเป็นยังไง เอาจริงก็ไม่ได้ดูอ่ะ นะครับ ดูเพจดีกว่า ตึ๊ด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 เพจนี้ อันนี้ใช่ไหม คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมส่วนใหญ่อ่ะ ผมจะดูเพจใน Facebook ครับ สำหรับดูรายละเอียดอะไรเงี้ย เขาจะแจ้งค่อนข้างถี่อยู่พอสมควรในเว็บอันนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคือในเว็บอ่ะมันจะไม่ค่อยแจ้งอะไรเยอะมากนะครับผม แบบเป็นทางการเฉยๆ นี่คือรูปอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแผนผังงานใช่ไหม มีที่จอดรถ 1 2 3 4 5 6 6 ที่ 7 ที่ อ๋อมี VIP ตรงนี้ด้วย ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะนะ โอเค อันนี้บูธรูปบูธงาน อันนี้น่าจะเป็นงานแฟร์มากกว่านะครับผมเนี่ย ผมจะเข้ามาดูอย่างนี้แหละ อ๋อ นี่เป็น landscape ของงานนะครับ นะ แล้วก็อะไรเนี่ย ระยะ 25 กิโลจำนวนผู้แข่งขัน 1,257 คน ปล่อยตัว 7 โมงถึง 8 โมง มาก่อนปล่อยตัวก่อน เหรอ <laughs> ยังไงวะ มาก่อนปล่อยตัวก่อน มันจะเป็น new normal ยังไงวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย โอเคเลยนะว่าไม่มีจุด cut off ระหว่างทางใดๆทั้งสิ้นครับ นักกีฬาจะต้องมาถึงเส้นชัยภายใน 7 ชั่วโมง นับจากที่ปล่อยตัว เป็น chip time 25 กิโล 7 ชั่วโมง ให้ผมว่าโอเคนะ ไม่ยากมาก แล้วก็การบริการนะ จุดให้น้ำ 6 จุด เกลือแร่ 3 จุด จุดบริหารอาหารว่างอีก 1 จุด เส้นทางวิดีโอเนี่ยคือเส้นทางบรรยากาศการวิ่ง คือไหนดูหน่อยสิ เพราะว่าจริงๆแล้วเส้นทางอ่ะ มันจะระบุได้ด้วยว่าของผมอ่ะคือมันต้องใช้รองเท้าเทรลแบบไหนอะไรยังไง ผมอยากดูเส้นทางอยู่เหมือนกัน เฮ้ย ขยายยังไงวะเนี่ย โอเค ไงวะ อ่ะ ไหนให้ดูเส้นทางหน่อยซิ โอเค สตาร์ทที่บ้านโรงเรียนบ้านหนองค้อใช่ไหม นี่เรา วิ่งขึ้นนิด วิ่งถนน ประมาณ100 เมตรได้ แล้วก็ ยังไม่ถือว่าเป็นป่านะ ผมว่าเส้นทางนี้มันเป็นทางไม่ใช่ single track ผมชอบจังเลย คือตราบใดถ้าไม่ใช่ single track อ่ะเราสามารถทำความเร็วได้ เราวิ่งได้นะครับผม เราวิ่งได้สบายๆ โอเคเลย แต่เราจะวิ่งตามคนอื่นเขาทันหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> นี่ทางขึ้นเขาละ ทางชันละ เนี่ย ถ้าสังเกตดูตรงเนี้ย เห็นไหม เริ่มมา 80 เมตรละ นะครับ เฮ้ย ทางโอเคนะ ทางแบบ ทางชิลอ่ะ นะครับ เนี่ยไต่ขึ้นไปเรื่อยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่า ตั้งแต่100 เมตร อันนี้คือทางขึ้นเขา อันนี้คือทางขึ้นเขา ทางขึ้นเขาเป็น single track นะครับ อ๋อ ก็มี multiple track อยู่เหมือนกันนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ วิดีโอถ่ายไม่ค่อยชัดเลยนะ นี่เขาคงวิ่งขึ้นนะแบบ มีหยุดพักเหนื่อยนิดนึงด้วย โอเค คือเราต้อง ก่อนที่จะวิ่งเทรลอ่ะ เราก็ต้อง จำเป็นต้องศึกษาเส้นทางครับ ว่าเส้นทางมันเป็นยังไง แล้วเราควรใช้อุปกรณ์ประเภทไหนอะไรยังไง จริงๆแล้ว ผมว่างานนี้ไม่ต้องใช้โพก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะเอาความเร็วอ่ะก็ควรต้องใช้อยู่เหมือนกันนะ ถ้าเอาความเร็วก็ใช้โพ ถ้าไม่เอาก็เดินขึ้นได้ ผมว่าเดินขึ้นได้ ไม่น่าจะโหดสักเท่าไหร่นะ มั้งนะ <laughs> ไหนลองไปดูสุดยอดสิ ยอดเป็นยังไง เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เหมือนชันเลยก่อนขึ้นยอดตรงเนี้ยชันมากนะ แต่ชันนิดเดียว น่าจะสักแบบ 20-30 เมตรแล้วมั้งเนี่ย นี่คือ downhill แล้ว นี่ เนี่ยครับเขา downhill ลงมา โอ้ย downhill หินเป็น technical เยอะ เยอะว่ะ ดูดิ แล้ว คือ มันผมจะบอกว่า สภาพอากาศในวันนั้นดินในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็มีผลกับการ เขาเรียกอะไรอะรองเท้าอะรองเท้าที่เราใช้อะมันก็มีผลอยู่พอสมควร อย่างเงี้ย ถ้าแบบ ถ้าเป็นโคลนเป็นเลนอะไรเงี้ย ผมจะไม่อยากเอา Speedgoat 4ไปใช้เลย เสียดาย <laughs> มันเปื้อนขี้เกียจล้าง ผมถ้าเป็นโคลนเลนอะไรเงี้ย ผมจะใช้ Dynafit Trail Breaker Evo นะครับผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นดินแห้งๆเงี้ยผมโอเค ดินเทคนิคอลอะไรอย่างเงี้ยก็ หินเหินอะไรเงี้ยผม ผมจะใช้ Hoka One One Speedgoat 4ได้นะครับผมโอเคเนี่ย downhill ต่อไป เดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้มันเหมือน หยุด ตรงไหนวะหยุดปุ๊บ แล้วเหมือนเลี้ยวซ้ายเหรอ เข้าไหนวะเนี่ย โอ้นี่เสี่ยงเลยนะเนี่ยกลัวหลงเลยนะเนี่ยทั้งตรงเนี้ย โอ้โหนี่คือ ลำธารเลยอะ โอ้ลุยน้ำด้วยเนี่ย นี่คือทางลำธารเลยนะ ตรงนี้ไม่น่าจะทำความเร็วได้ตรงนี้น่าจะเดินอย่างเดียว แล้วเดินแบบเป็นดาวฮิลเลยนะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะเนี่ย งง อ้าวชิบหายงงแล้ว แล้วไงต่อ ยังเป็นหินอยู่ ยังเป็นหินอยู่ในลำธารลอดไม้ไผ่ด้วยเซ็งมากการลอดไม้ไผ่เนี่ยคือตัวผมสูงเว้ยแล้วแบบการลอดไม้ไผ่เนี่ยเซ็งแบบแต่นี่ยังเห็นแค่ลอดแค่อันเดียวเฮ้ยโหนี่ลุยป่าเลยนะเนี่ย ไอ้นี่ downhill ยังไงนะเดี๋ยวโอ้โห แล้วมันจะ downhill โอ้โหอีกแล้วอะ ต้องไต่ลงอะ นี่มันต้องไต่หินลงมะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห นี่คืออะไร <laughs> ดูไม่รู้เรื่องเลยนี่คือแบบโอ้โห ผมว่าช่วงตรงเนี้ยแม่งจะทำเวลาลำบากเว้ย เนี่ยทำเวลาลำบากแน่ๆเลยคือ ถึงจะเป็น downhill อะแต่มันไม่ใช่ downhill แบบเงี้ย นี่มัน downhill อะไร downhill แบบเป็นร่องลำธารอะนี่โอเคนี่ตรงนี้เป็น downhill ภูเขาจริงๆแล้ว โอ้โหตาย อ่ะไปต่อนี่เหมือนลุย นี่ลุยป่าเลยเนี่ย ไหนดูดิอ่ะ ลงมาตรง นี้แหละ อ่ะ นี่จะเริ่มขึ้นเขาอีกลูกหนึ่ง มีขึ้นเขาสองลูกนะครับ ก็เป็น multiple track อีกเหมือนกันนะ อุ้ยแต่เมื่อกี้ยังปวดจี๊ดไม่หายเลย downhill ล่องลำธารที่มีหินเยอะๆอ่ะมันเข็ดมาจากเขาอีโต้อ่ะแม่ง มันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะงองแงด้วยอ่ะ โอเคแต่อย่างเงี้ยวิ่งสบายๆอ่ะวิ่งขึ้นกิ้งเฮ้ยดูเขาไม่ ไม่ ดูแบบเนินแบบ กำลังสวยๆนะไม่ลำบากมาก เฮ้ยโหมาอีกแล้ว ลำธารอีกแล้วไปไหนต่อ อ๋อผมว่าเนี่ยมีให้ช่วง แบบช่วงพัก ช่วงพัก นะครับ ไต่ขึ้นไปนี่เป็นหินลำธารล้วนๆเทคนิคอลล้วนๆโอ้โหเทคนิคอลล้วนๆแล้วถ้าวันนั้นฝนตกหรือว่ามีดินโคลนเนี่ย Speedgoat กูเละแน่ๆเลยแพะก็แพะเหอะ ขี้เกียจซักรองเท้าไม่ใช่อะไร อ่ะดูไปเรื่อยๆตรงนี้น่าจะเป็นจุดพักนะครับขึ้นมา250เมตรแล้วเนี่ย แล้วก็ไต่ขึ้นไปอีก ไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไต่ขึ้นไป โอ้โห อันนี้สูงอยู่พอสมควรนะวันนี้ชันมากเลย เฮ้ยแต่สวยนะตรงนี้สวยดิชอบชอบ ไปต่อ เนี่ยผมก็จะมานั่งดูอะไรอย่างเงี้ยว่า หลายๆรายการนั้นเดี๋ยวนี้เขาเริ่มที่จะแบบว่าแบบ รีวิวให้เห็นเส้นทางจริงๆ ว่าคนที่ สมัครมาต้องเจออะไรบ้างในเส้นทางนี้ เขาจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับนะ เนี่ย เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวก็ไปไวๆสิผมอยากดู downhill อีกรอบหนึ่ง นี่โอ้นี่มัน downhill อะไรวะเนี่ย โอ้ downhill อย่างนี้สบายไม่เป็นไรอย่างเงี้ยชอบชอบ downhill อย่างเงี้ยทำเวลาได้ นะครับ นี่สัปดาห์ที่แล้วยังโคลนเลยเนี่ยแบบ สงสัยต้องเอา Dynafit Trail Breaker Evo ไปซะแล้วนะ ไต่อีกรอบโอ้นี้ไต่เขา แต่สะดวกไม่น่าจะโอเคนะโอเคถึงผมว่าโอเคอยู่ ปึ๊บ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  เป็นไหล่เขาเนอะ แล้วก็มีให้วิ่งให้พักนิดหน่อย นะโอ้นี่ยังไง <laughs> พักใช่ไหม พักนะ โอเคไปเรื่อยๆ downhill ไปเรื่อยๆ downhill ไปเรื่อยๆโอเค downhill ไปเรื่อยๆ downhill ไปน่าจะไปจนถึงถนนนะ ถึงแล้ว ตรงนี้คือจุดให้น้ำตึ๊บโอเค ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ พอมันเป็นทางเรียบเนี่ย มันเหมือนเป็นทางที่แบบเป็น cross country อ่ะ โอเคแล้วโอ้นี่วิ่งจนมืดเลยใช่ไหมโอเค ขอบคุณทีมงานครับ ขอบคุณทีมงาน Columbia Trail Master Thailand นะครับ ที่โหทำรีวิวมาเจ๋งมากเลย เป็นประโยชน์กับนักวิ่งมากๆนะครับ ก็มีอะไรที่เราต้องดูไหม 11 กิโลใช่ไหม ไปหาดูเองแล้วกันนะ เราจะสตาร์ท 7 โมงไม่มี cutoff cutoff คือ 7 ชั่วโมง ไม่มี cutoff ระหว่างจุด โอเค พร้อมแล้ว ไม่น่าจะมีอะไร ลุยเลยลุยเลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็เจอก็ทักกันได้แล้วกันนะครับผมนะ 25 กิโลนะครับ โอเค ลากันไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายจ้ะ